และแล้วแกงบอนหวานก็เสร็จสิ้น ใครอยากรู้กรรมวิธีในการทำและขั้นตอนในการทำแกงบอนหวานแสนอร่อยนี้ ไปชมกันได้เลยจ้า อร่อยมากค่ะขอบอก สวัสดีค่ะ พริกแกงนะคะ ก็จะมี พริก แล้วก็ธรรมดามันก็จะมีหอมหัว หอมแดงนะคะ หอมหัวเล็กอะค่ะ หอมแดงนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตำใส่ด้วยกันค่ะ ใส่เกลือลงเล็กน้อยนะคะ ตำตำตำพอแหลกๆ แล้วแต่ความพอใจของคนนะคะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนตำแหลกมากๆ บางคนก็พอหยาบๆนะคะ แม่ตุ๊กก็จะตำปานกลางนะคะ ไม่ให้แหลกแล้วก็ไม่ให้หยาบมากนะคะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวขอตำอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวไปดูเวลาการปรุงการแกงบอนหวานกันต่อเลยนะคะ อันนี้คือขาหมูเลาะกระดูกนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นๆ ซึ่งขาหมูเลาะกระดูกเขาเลาะออกมาแล้ว เราก็จะใช้ส่วนหนังแล้วก็เนื้อหมูนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มีดนะคะ ทำเป็นชิ้นพอดีค่ะ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ ถ้าเล็กมากเดี๋ยวถูกความร้อนเดี๋ยวหมูจะหดตัวลงนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องเล็กมาก เอาพอดีคำค่ะ นะคะ นี่ นี่เลยนะคะ ไม่ต้องบางนะคะเพื่อนๆ เล็กอย่างการใช้ ขาหมูติดกระดูกอย่างเงี้ย ส่วนหนังของเขาก็จะไม่ไม่ไม่เหนียวมากเกินไปนะเพื่อนๆกำลังพอดีกินค่ะนะคะ เคี้ยวง่ายนะคะ นี่เอาอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะขออนุญาต หั่นหั่นไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ แล้วเราก็จะไปปรุงขั้นตอนต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ส่วนผสมหลักและในการทำก็คือต้องมีบอนหวาน บอนหวานแม่ตุ๊กได้นึ่งสำเร็จไว้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ลอกลอกออกแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็นึ่งค่ะ นึ่งจนมีลักษณะนิ่มนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะให้ดูนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นึ่งออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นี้ประมาณนี้นะคะนะคะ นุ่มๆ บางบางชิ้นก็ออกค่อนข้างเละ บางชิ้นก็ไม่เละนะคะ อยู่ที่ว่า เอ่อเรานึ่งนานหรือเปล่าเนาะนะคะก็ขออนุญาตพาเพื่อนๆไปดูขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ นี่คือน้ำใบยะนางนะคะ เราไม่ได้คั้นนะคะ เราใช้เครื่องปั่นเอาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อกรองเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ กาก จะอยู่ด้านล่างของ หม้อปั่นนะคะ เราจะเทเอาให้หมดเลยค่ะ จะได้ซดน้ำร้อนๆเนาะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วพอแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูในหม้อนะคะว่าเขาข้นขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะไม่ต้องไปคั้นให้จนเล็บดำเลยค่ะเพื่อนๆเราปั่นเอาได้เดี๋ยวนี้มีเครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะส่วนพริกแกงเราใช้โดยการตำค่ะถึงจะอร่อยนะคะไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเปิดเตาแก๊สนะคะใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆนะคะจากนั้นนะคะไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะใส่พริกแกงที่เราตำลงไปนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะนะคะเราตำด้วยครกนะคะตำเองค่ะก็จะมีพริกมีเกลือแล้วก็ ตะไคร้หัวหอมนะคะ ตำเข้าไปนะจ๊ะตำจนประมาณนี้ค่ะแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบแหลกเนาะก็รอให้เขา เป็นน้ำดิบๆสักนิดนึงนะคะไม่ต้องเดือดนะคะซึ่งในการแกงบอนหวานครั้งนี้แม่ตุ๊กก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อความหวานนะคะจากนั้นนะคะตอนน้ำที่ยังไม่เดือดเราก็จะปรุงรสไปเลยค่ะเพราะบอนหวานของเราสุกไปแล้วนะคะรอให้น้ำ ไม่ต้องเดือดนะคะให้เขาร้อนๆพอบุบๆสักหน่อยแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะเพื่อนๆนะคะ เราให้น้ำร้อนสักหน่อยเราก็จะปรุงรสนะคะเพื่อนๆปรุงรสก็ไม่มากมายก็น้ำปลาร้านะคะเมื่อกี้นี่ใส่ผงปรุงรสลงไปเพื่อเพิ่มความนัวนะคะเพื่อนๆรอให้น้ำเดือดนะจ๊ะ น้ำเริ่มที่จะปริ่มๆด้านข้างแล้วนะคะคือว่าเราจะไม่รอให้เดือดนะคะเราจะใส่หมูลงไปแต่ยังไม่คนนะคะเพื่อนๆนะคะใส่หมูลงไปเลยค่ะนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะเราทำทานเองนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราจะปรุงของดิบให้สุกก่อนนะคะแล้วค่อยใส่บอนหวานตบท้ายค่ะนะคะ รอให้เดือดแล้วค่อยคนนะคะ น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะเราก็คนกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะไม่ต้องให้เดือดมากมายนะคะเราก็คนเกลี่ยหมูออกด้านข้างนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นะนี่ค่ะเป็นฟองอย่างนี้บางคนก็สามารถเอากระชอนตักออกได้นะคะนี่ค่ะ แต่แม่ตุ๊กชอบเป็นฟองๆอย่างนี้เพราะว่า มันเข้มข้นนะคะเดี๋ยวแกงไปเดี๋ยวมันก็หายค่ะนี่ค่ะนะคะเดี๋ยวสักพักรอให้หมูใกล้สุกนะคะเราก็จะปรุงส่วนต่อไปนะก็คือใส่บวบนะคะใส่พริกโดดลงไปนะคะเพื่อนๆค่าน้ำเดือดสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะเราก็จะมาใส่อย่างอื่นต่อไปนั่นก็คือบวบจ้านะคะบางคนมีมะขามเปียกก็ใส่ไปได้นะคะเพื่อนๆสัก ครึ่งฝักหรือหนึ่งฝักก็ได้ค่ะแล้วแต่ปริมาณที่เราแกงนะคะวันนี้แกงเท่านี้พอประมาณสามถ้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวโทรบอกให้คุณแม่มาเอาไปทานด้วยค่ะนะคะใส่บวบลงไปเลยจ้านะคะ เราใส่บวบเสร็จเราก็จะใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะคะปุ๊บนะคะ ใครอยากกินเผ็ดๆก็ใส่เยอะๆเลยนะลูกโดดเนี่ยตักขึ้นมามีแต่พริกก็ได้ค่ะลูกโดดนี่เราเลือกพริกที่ว่าไม่แก่มากนะเพื่อนๆนะจากนั้นนะคะเพื่อนๆช่วงที่ว่าเราจะปรุงขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ บอนหวานได้เลยค่ะนะคะใส่ตอนนี้ได้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่นะคะ บอนหวานที่ว่าเราไปนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เก็บ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะเวลาเราจะแกงแล้วก็ออกมานะเพื่อนๆตอนนี้ก็คนนะเพื่อนๆอ่าคนบอนหวานนะคะ ว้าวว้าวมากเลยค่ะนะคะ นี่ มันจะออกเป็นข้นๆนะเพื่อนๆเหมือนแกงหน่อไม้เลยค่ะใช่ไหมคะ นี่เอาจริงๆเหมือนแกงหน่อไม้ทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะจะอร่อยก็อยู่ที่น้ำปลาร้าด้วยค่ะนะคะในการแกงบอนในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆเราไปใส่น้ำปลาร้ากันเลยจ้า น้ำปลาร้าเราใช้แบบซื้อมาจากตลาดนัดนะคะเป็นถุงสักหน่อยนึงนะคะเพื่อมีกลิ่นของเขาเนาะเดี๋ยวจากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาร้าแบบขวดลงไปนะคะมันหมดพอดีค่ะนะคะ ใส่น้ำปลาร้าที่เป็นขวดลงไปผสมด้วยนะคะมันไม่พอนะคะอืมมนุษย์นี้ขาดน้ำปลาร้าไม่ได้ถ้าจะให้อร่อยอีกก็ใส่น้ำปลานิดนึงเพิ่ม กลิ่นนะคะเพื่อนอืม นี่ค่ะแล้วก็คนนะคะเพื่อนๆมาชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะ คนนะคะเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆแทบจะไม่เห็นบอนหวานเลยมีแต่ขาหมูล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆแต่ก็พอได้เห็นนะคะเพื่อนๆโอเคเราจะทิ้งไว้แล้วเราก็จะมาชิมรสนะคะ เราให้เดือดสักหน่อยเนาะ เพิ่มรสชาติความนัวนะคะเราก็จะใส่ ผงนัวนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆอ่ะนี่ค่ะนะคะ นี่เราก็ไปใส่ในหม้อเลยค่ะนะหอมจังเลยอ่ะหอมน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆแกงบอนหอมๆค่ะ จริงๆแล้วมันสุกแล้วนะคะนี่ค่ะรอให้เขาเปื่อยเอาเข้าหากันนิดนึงนะเท่านั้นเองนะคะนี่เลยบอนแกงบอนแม่ตุ๊กแอบใส่มะนาวที่ปอกเปลือกออกแล้วนะคะเพื่อนๆพอดีลูกสาวกินมะนาวแล้วมันเหลือแม่ตุ๊กก็เลยมาโยนใส่มันไม่มีน้ำมะขามเปียกนะคะก็เลยใช้อย่างนี้แทนมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะจากนั้นเราก็จะใส่ตบท้ายด้วย ผักชะอมนะคะผักชะอมและ ใบแมงลักนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะนะคะตบท้ายไปเลยค่ะเพื่อนๆหอมๆค่ะอร่อยมากนะคะเหมือนแกงหน่อไม้ทุกขั้นตอนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะนี่ค่ะ นี่หม้อเบลเลอร์เลยค่ะน่าทานไหมคะเพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆค่ะมาทานด้วยกันเด้อนะคะน่าทานมากเลยค่ะดูเลยค่ะอุ้ย สดร้อนๆด้วยเพื่อนๆเห็นไหมคะอุ้ย นี่ค่ะ อุ้ยน่าทานค่ะ แกงบอนหวานก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็อร่อยมากๆค่ะมาทานด้วยกันนะคะ